สำหรับการเดินทางยาสองชนิดที่จะต้องเตรียมไปชนิดแรกก็คือเป็นยาสำหรับโรคประจำตัวชนิดที่สองก็คือยาสำหรับการบรรเทาอาการทั่วๆไป ยาสำหรับโรคประจำตัวต้องคำนึงถึงว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปทั้งหมดกี่วันนะครับก็คือจะต้องเตรียมยาให้เพียงพอแล้วก็ให้ครบกับการเดินทางของเราทั้งหมดนะครับหรือว่าจะเตรียมเผื่อไปหน่อยก็จะดีนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการเสียหายชำรุดหรือว่าสูญหายได้นะครับที่จะต้องคำนึงถึงอันดับแรกก็คือว่ายาที่เราจะต้องเตรียมไปเนี่ยจะต้องอยู่ในแพ็กเกจหรือว่าฉลากยาที่สมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะครับจะต้องไม่มีการฉีกขาดหรือว่ามีการแกะหรือว่ามีการแบ่งยาเป็นเม็ดๆออกมาในตลับเนี่ยอันนี้จะไม่แนะนำให้เตรียมไปแบบนี้นะครับเพราะว่าสำหรับเวลาเดินทางไปต่างประเทศก็จะต้องเจอเจ้าหน้าที่นะครับบางทีเขาอาจจะต้องขอตรวจดูนะครับยาที่เราต้องเตรียมไปเนี่ยจะต้องเป็นฉลากยาที่แบบชัดเจนเป็นชื่อภาษาอังกฤษได้ก็จะดีนะครับแล้วก็จะต้องบอกว่ายาตัวนี้เป็นยาอะไรขนาดยาเท่าไหร่แล้วก็กินลักษณะใดแล้วก็อันดับที่สองคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆหรือว่าเป็นโรคประจำตัวที่เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับเราจะเดินทางไปต่างประเทศจะต้องเตรียมประวัติการรักษาคร่าวๆเป็นบันทึกข้อความของแพทย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับระบุว่าเราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้างกินยาอะไรบ้างนะครับเพื่อที่ต่างประเทศเขาจะได้ดูข้อมูลจากประวัติของแพทย์เจ้าของไข้ของเราอันดับที่สามยาฉีดหรือว่าเป็นเข็มนะครับอย่างเช่นยาอินซูลินหรือว่ายาแก้แพ้แบบฉุกเฉินนะครับเขาเรียกว่า EpiPen นะครับซึ่งปกติการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยเราไม่สามารถพกอาวุธหรือว่าของมีคมขึ้นเครื่องได้นะถ้าสมมติมีความจำเป็นต้องต้องใช้ยากลุ่มนี้นะครับต้องให้แพทย์เจ้าของไข้เนี่ยเขียนถึงความจำเป็นว่าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ยาที่มีเข็มนะครับ ยาสำหรับบรรเทาอาการทั่วๆไปนะครับก็ต้องดูว่าปลายทางที่เราจะไปเราจะต้องเจออะไรบ้างหลักๆแล้วอย่างเช่นยาแก้ปวดแก้ไข้พาราเซตามอลยาแก้แพ้นะครับน้ำมูกไหลไอจามอย่างเงี้ยหรือว่ายาเมารถเมาเรือนะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าสมมติว่ามีกิจกรรม adventure นะเช่นแบบยาทาแผลยาแก้ปวดหรือผ้าสำหรับพันข้อเท้าข้อมือเวลาประสบอุบัติเหตุเป็นต้นครับสำหรับยาที่ต้องเตรียมสำหรับการเดินทางนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับตลอดช่วงปีใหม่ปีนี้ครับ